นี่คือคดีประวัติศาสตร์ที่เป็นการตั้งคำถามถึงน้ำใจของคน คุณเคยสังเกตไหมว่ามีหลายครั้งที่เกิดสถานการณ์ที่ฉุกเฉินหรือมีอุบัติเหตุจนมีผู้เดือดร้อน คนที่เห็นเหตุการณ์กลับไม่ใส่ใจให้ความช่วยเหลือคนอื่นเลยแม้แต่น้อย ทั้งๆที่ผู้ประสบอุบัติเหตุกำลังเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ ตัวอย่างเช่น หากใครสักคนปั่นจักรยานล้มลงในตลาด ทุกคนที่อยู่บริเวณรอบๆทำได้แค่มองเท่านั้น ไม่มีใครช่วยเหลือเลยสักคน เหตุการณ์ที่ยกตัวอย่างสามารถอธิบายในเรื่องจิตวิทยาพฤติกรรมของสังคมที่เรียกกันว่าการกระจายความรับผิดชอบ หรือปรากฏการณ์คนมุงผู้เพิกเฉย หรือ Genovese Syndrome โดยคิดว่าแม้ตนไม่ช่วยก็จะมีคนอื่นไปช่วยเอง ไม่ใช่เรื่องของเรา จึงทำให้ความรู้สึกอยากช่วยน้อยลงไปด้วย บางคนคิดว่าการช่วยเหลือเป็นความรับผิดชอบของตำรวจ หมอ พยาบาล หรืออาสาสมัคร มูลนิธิต่างๆ ทั้ง3คำศัพท์นี้มีที่มาจากคดีหนึ่งที่น่าอับอายที่สุด ที่มีการตั้งคำถามน้ำใจของคน เป็นคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 13 มีนาคม ปี 1964 ได้เกิดคดีฆาตกรรมเขย่าวขวัญ คดีหนึ่งของโลก และการตั้งคำถามเกี่ยวกับน้ำใจของคน ต่อการช่วยเหลือคนอื่น เวลามีเรื่องเดือดร้อน โดยเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อคิตตี้ เจโนวีส หญิงสาวอายุ 29 ปี ที่กำลังกลับบ้านเธอในเมืองควีนนิวยอร์ก ได้ถูกคนร้ายแทง 3 ครั้ง พร้อมเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือ พระเจ้า เขาจะแทงฉัน ผ่านสายตาคนที่ผ่านไปผ่านมาในนิวการ์เด้น ซึ่งมีผู้พบเห็นเหตุการณ์หลายคน แต่ที่น่าตกตะลึงก็คือ ไม่มีใครเลยที่จะโทรแจ้งตำรวจในขณะที่เห็นเหตุการณ์ แม้กระทั่งคนเข้าไปช่วยก็ยังไม่มีเลย จนกระทั่งมีพลเมืองดีคนเดียวเท่านั้นที่โทรศัพท์แจ้งตำรวจ แต่ก็เป็นหลังจากที่เกิดคดีนานถึงครึ่งชั่วโมง โดยเธอเสียชีวิตในขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์ดังกล่าวได้ถูกบรรยายในหนังสือพิมพ์ใน2 สัปดาห์ต่อมา ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง และต่อมาศัพท์ทั้ง3คำจึงเกิดขึ้นเพื่ออธิบายเรื่องราวดังกล่าว แคทเธอรีน ซูซาน คิตตี้ เจโนวีส เกิดเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม ปี 1935 เจโนวีสเป็นลูกคนโตในจำนวนเด็ก 5 คน ในครอบครัวอิตาเลียนชนชั้นกลาง ที่อาศัยอยู่ในบรุกลินรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา หลังจากที่แม่ของเธอได้เห็นการฆาตกรรมในเมือง เธอก็รู้สึกกลัว เลยย้ายครอบครัวไปคอนเน็กเพราะเชื่อว่าที่นั่นปลอดภัยกว่า อย่างไรก็ตาม ในปี 1954 เธอได้ย้ายมาอยู่บ้านเกิดอีกครั้ง และได้พบแมรี่แอนซีรอนคา และมีความสัมพันธ์แบบเลสเบี้ยน ทั้งคู่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในนิวการ์เดน ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่เธอถูกฆาตกรรมมากนัก ในวันที่เจโนวิสเสียชีวิตนั้น เธออายุ 29 ปี เป็นผู้หญิงผมดำ และมีดวงตาสีเขียวมรกต ทำให้เป็นเสน่ห์ดึงดูดแก่คนรอบข้าง เธอทำงานเป็นผู้จัดการบาร์ในถนนจาเมกาอเวนิว ซึ่งเธอทำงานที่นั่นจนกระทั่งเกิดคดีขึ้น เรื่องราวแห่งความแล้งน้ำใจของคน เริ่มต้นขึ้นช่วงเช้าของวันที่ 13 มีนาคม ปี 1964 เจโนวิสได้ออกจากที่ทำงานของเธอเพื่อเดินทางกลับบ้าน เวลานั้นเป็นเวลาประมาณตี 3ในตอนเช้าวันใหม่ แต่ช่วงเวลาดังกล่าวยังมีรถผ่านไปผ่านมาบนถนน เส้นทางการกลับบ้านของเธอเหมือนเช่นปกติทุกวัน เธอจอดรถอยู่ในพื้นที่จอดรถที่อยู่ติดกับอพาร์ตเมนต์ที่เธออาศัยอยู่ และในขณะเจโนวิสกำลังมุ่งหน้าไปยังอาคาร เธอก็เริ่มสังเกตว่ามีใครบางคนกำลังแอบตามเธอในมุมมืด เงามืดดังกล่าวเป็นของชายผิวดำที่ดูเหมือนพร้อมจะทำร้ายเธอทุกเมื่อ เวลานั้นเธอเริ่มใจเสียและไม่มีเวลาแม้จะไปที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะเพื่อขอความช่วยเหลือกับตำรวจ เจโนวิสพยายามหนีชายดังกล่าว ซึ่งภายหลังถูกระบุชื่อว่าวินสตันมอตลี เธอพยายามวิ่งหนีชายดังกล่าวจนถึงทางสัญจรหลัก หากแต่ชายผิวดำยังตามทันอย่างรวดเร็ว พร้อมโจมตีเธอด้วยมีดที่พกมาด้วย และเวลานั้นเอง เธอก็เริ่มตะโกน โอ้พระเจ้า เขาแทงฉัน ช่วยฉันด้วย เสียงของเธอนั้นทำให้อาคารรอบๆเปิดไฟ หากแต่เวลานั้นพอดีเป็นคืนที่อากาศหนาว ทำให้กว่าที่จะมีคนมาเปิดประตูหน้าต่างดูว่าเกิดอะไรขึ้น เจโนวิสก็ถูกทำร้ายจนสาหัสเรียบร้อยแล้ว และถึงแม้ว่าจะมีใครบางคนเห็น พวกเขาก็ไม่คิดที่จะลงไปถนนเพื่อไปช่วยเหลือเธอเลยแม้แต่น้อย เวลานั้นเอง นายโรเบิร์ต หนึ่งในเพื่อนบ้านได้ตะโกนไปที่คนร้ายว่า อย่าไปยุ่งกับเธอ มอสลีย์ตกใจกับเสียงตะโกนดังกล่าว ทำให้เจโนวิสมีโอกาสวิ่งหนี หากแต่เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายแผล ทำให้วิ่งไม่ได้รวดเร็วนัก แต่เธอพยายามกัดฟัน รวบรวมพละกำลัง เพื่อไปด้านหลังอาคารอพาร์ตเมนต์ของเธอ หวังจะมีใครมาช่วยเหลือ ซึ่งมาถึงตอนนี้ก็มีพยานหลายคนเห็นฉากดังกล่าวมากมายหลายราย หากแต่คนเหล่านั้นก็ไม่เข้าไปช่วยเหลือ หรือโทรศัพท์เรียกตำรวจเลยแม้แต่น้อย แต่เรื่องราวความแล้งน้ำใจของคนยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้น โดยพยานได้ให้การในภายหลังว่า เห็นมอลลี่ไปที่รถของเขา และพยายามที่จะออกจากที่เกิดเหตุ หากแต่ไม่นาน เขาก็กลับมาอีกในอีก10 นาทีต่อมา สันนิษฐานว่า ตอนแรกมอลลี่คิดว่าจะมีคนมาขัดขวางเขา หากแต่เมื่อผ่านไปหลายนาทีก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เขาเลยตามหาเจโนวิสเพื่อที่จะจัดการกับเธอให้เสร็จเรียบร้อย โดยพื้นที่ล็อบบี้ด้านหลังของอาคาร เขาก็พบกับเธอในสภาพแทบไม่มีสติ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรกับเธออีกแล้ว หากแต่สภาพที่พบเธอนั้น ก็พบว่าเธอถูกแทงหลายแผล แผลในมือของเธอเป็นตัวบ่งบอกชัดเจนว่า เธอพยายามป้องกันตนเองจากมีด และขณะที่เธอนอนหมดสติ เขาก็ขืนใจเธอ และขโมยเงินเธอไปเพียง 49 ดอลลาร์สหรัฐ เป็นอันสิ้นสุดการโจมตีและความไร้น้ำใจของคนครึ่งชั่วโมง ในช่วงเวลาตี 3:15 นาทีถึงตี 3:50 นาที ไม่กี่นาทีหลังจากการโจมตีครั้งสุดท้าย พยานคนหนึ่งก็ได้แจ้งตำรวจ เมื่อตำรวจมาถึง เจโนวิสก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล แต่สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตระหว่างนำตัวไปโรงพยาบาล จากการสอบสวนในภายหลัง ตำรวจได้เปิดเผยว่ามีพยานประมาณ 38 คนที่เป็นบุคคลใกล้เคียง ที่ได้ยินเสียงและเห็นการโจมตีดังกล่าว แต่หลายคนไม่สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่พยานบางคนคิดว่า เป็นการทะเลาะกันระหว่างเธอกับลูกค้าขี้เมา หรือเพื่อนของเธอมากกว่าจะเป็นการฆ่ากัน มอสลีย์ถูกจับกุมในเวลาต่อมา จากการตรวจสอบประวัติพบว่า เขาเป็นเพียงแอฟริกันอเมริกันที่ทำธุรกิจเล็กๆ และยังเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อย จากการสอบสวน เขาก็จนมุมด้วยหลักฐานกายภาพที่พบในที่เกิดเหตุ และเมื่อถามเขาถึงแรงจูงใจว่าทำไมถึงก่อเหตุสะเทือนขวัญได้ถึงเพียงนี้ เขาแค่ตอบว่า ผมก็แค่อยากสังหารผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นเอง เธอสังหารง่าย และไม่ต่อสู้ตอบโต้ด้วย พูดง่ายๆ เขาแค่มีความรู้สึกอยากสังหารคน ขอให้เป็นใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิง มอสลีย์ได้เล่าอีกว่า เขาตื่นนอนตอนตี 2ออกจากเตียงที่ภรรยาของเขากำลังหลับอยู่ ก่อนที่จะออกจากบ้าน ขับรถไปตามหาเหยื่อ จนกระทั่งมาพบกับเจโนวีสและเขาก็ตามเธอไปที่ลานจอดรถ และเมื่อสบโอกาสก็จัดการกับเธอเหมือนกับที่พยานอ้างเห็นเหตุการณ์ข้างต้น มอสลีย์ถูกตัดสินคดีฆาตกรรมเจโนวีสเมื่อวันจันทร์ที่ 15 มิถุนายน ปี 1964 เขาถูกตัดสินให้ประหารชีวิต เมื่อสิ้นเสียงประกาศโดยคณะลูกขุนทั้งศาล ทุกคนต่างระเบิดเสียงปรบมือดังลั่น ในขณะที่บางคนพูดชัยโย จนผู้พิพากษาบอกให้ทุกคนอยู่ในอาการสงบ ก่อนที่เขาจะพูดกล่าวเสริมว่า ผมไม่เชื่อในโทษประหาร แต่เมื่อผมเห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้ ผมจะไม่ลังเลที่จะกดสวิตช์เก้าอี้ไฟฟ้าด้วยตนเอง อย่างไรก็ตาม ไม่นานนัก นักโทษประหารมอสลีย์ก็ได้รับปาฏิหาริย์ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปี 1967 ศาลอุทธรณ์ได้พบว่า เขามีอาการทางจิต ชอบมีเพศสัมพันธ์กับศพ ซึ่งศาลได้พิจารณาแล้วว่า สมควรยกเลิกโทษประหาร และเปลี่ยนมาเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตแทน ทางด้านปฏิกิริยาสาธารณชน เมื่อหลายคนได้ทราบข่าวการฆาตกรรมเจโนวีสซึ่งเป็นตัวอย่างของความไร้น้ำใจของคน โดยเฉพาะนิวยอร์กไทม์ได้พาดหัวข่าวที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2 สัปดาห์หลังจากเกิดคดีฆาตกรรม 38 พยานที่เห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อหน้าต่อตา แต่ไม่ได้เรียกตำรวจ มีการเซ็นเซอร์ชื่อและที่อยู่พยาน 38 คนเอาไว้ พร้อมกับเนื้อหาหญิงสาวตะโกนกว่าครึ่งชั่วโมง แต่ไม่มีใครสนใจเธอเลยแม้แต่น้อย ซึ่งเนื้อหาข่าวดังกล่าวทำให้สังคมตื่นตกใจไปทั่ว หลังจากที่นิวยอร์กไทม์เผยแพร่ข่าว ก็มีหลายคนพยายามหาข้อสรุปพฤติกรรมแปลกประหลาดของพยานเหล่านั้นว่า มันเกิดอะไรขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไร หลายคนออกมาตำหนิว่า ความเงียบ ความขี้ขลาด ความไม่แยแสของพวกเขา แสดงให้เห็นสภาพสังคมของอเมริกัน บางคนถึงขั้นให้ออกกฎหมายลงโทษคนเหล่านี้ เพราะพวกเขาไม่ตระหนักถึงความรับผิดชอบของพลเมืองดี อย่างไรก็ตาม นักจิตวิทยาได้มองพฤติกรรมของพยานคดีนี้ว่า เกิดจากการกระจายความรับผิดชอบ หรือปรากฏการณ์คนมุงผู้เพิกเฉย ซึ่งต่อมาถูกเรียกว่า Genovese Syndrome ความเพิกเฉยของผู้เห็นเหตุการณ์ เป็นศัพท์จิตวิทยาทางสังคม ที่อ้างถึงการเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าคนมุง ที่ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือใดๆ แก่ผู้เดือดร้อนที่อยู่ตรงหน้า ทำได้แต่ยืนดู และที่น่าสนใจคือ ยิ่งมีคนอยู่รอบข้างมา จะยิ่งไม่มีคนให้ความช่วยเหลือ เกิดจากความคิดที่ว่า คนอื่นอยู่กันตั้งเยอะ และทำไมฉันจะต้องเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือคนที่กำลังมีปัญหาด้วยล่ะ หรือเป็นการปัดความรับผิดชอบให้พ้นตัวเอง พอคิดว่าคนอื่นอยู่กันตั้งมากมาย ถ้าฉันไม่ไปช่วยสักคนหนึ่ง ก็ยังจะมีคนอื่นอยู่อีกตั้งหลายคนที่สามารถเข้าไปช่วยได้ โดยปกติแล้ว คนเราจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมอยู่ เวลาอยู่คนเดียว แล้วเห็นคนที่ต้องการขอความช่วยเหลือ เราจะวิ่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือในทันที เพราะว่ามีแต่เราที่อยู่คนเดียวเท่านั้น แต่พอมีหลายคนเข้า การปัดความรับผิดชอบก็จะเกิดขึ้น นำมาซึ่งการแพร่กระจายความรับผิดชอบ เมื่อเกิดปัญหาขึ้น เราก็จะโยนความรับผิดชอบให้คนอื่น ยิ่งจำนวนคนมากเท่าใด ตนเองก็ไม่รู้สึกผิดมากเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดเพราะปัจจัยเหล่านี้ก็ไม่ได้ เพราะมันมีองค์ประกอบอื่นๆเข้ามามากมาย ที่ทำให้คนเราไม่ช่วยเหลือกัน เช่นอารมณ์ของบุคคล วัฒนธรรม ช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ซึ่งกรณีของเจโนวิสนั้น ได้กลายเป็นตัวอย่างจิตวิทยาสังคมที่คลาสสิก ที่อธิบายศัพท์จิตวิทยาดังกล่าว ฝากกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ